ประเภทที่สาม ฝูงเนื้อพวกที่สามรู้ความวินาศของเนื้อจำพวกที่หนึ่งและสอง มาคิดกันอีกว่าถ้าอย่างนั้นเราอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ใกล้ๆสวนผักละกัน เพราะหนีไป พอเวลามันเสื่อม อ่าน้ำผักหญ้าหมดก็กลับมากินผักอยู่ดี อ่าเพราะฉะนั้นเราซุ่มอยู่แถวนี้แหละ รอจังหวะรอจังหวะนะซุ่มอยู่แถวใกล้ๆสวนผักนี่แหละ คันอาศัยซุ่มซ่อนอยู่ใกล้ๆสวนผักนั้นแล้ว ก็ไม่เข้าไปกินผักนั้นอย่างลืมตัว อาอาศัยสติในการบริโภค เมื่อไม่เข้าไปกินอย่างลืมตัวอยู่ก็ไม่ถึงซึ่งความเลินเล่อเห็นไหมสติตั้งมั่นไม่เลินเล่อในการกิน เมื่อไม่เลินเล่ออยู่ก็ถึงซึ่งความไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาท เป็นสัตว์ที่ใครๆจะพึงทำอะไรอะไรได้ตามความพอใจในสวนของผักเจ้าของผักนั้นก็ทำทำไม่ได้เจ้าของผักก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนี้ฝูงเนื้อเหล่านั้นก็ประพฤติกระทำตามความคิดนั้น กินผักได้ตามความพอใจของตนเพราะอะไรมีสติในการเข้าไปกิน กินด้วยความไม่ประมาทเลินเล่อ ความคิดได้เกิดแก่เจ้าของสวนผัก บริวาร บริวารคืออะไร บริษัทของหมู่มารใช่ไหม บริษัทของหมู่มาร ความคิดได้เกิดแก่บริษัทของหมู่มารคือบริวารของเราเจ้าของสวนผัก ฝูงเนื้อพวกที่สามเหล่านี้คงจะมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงเหมือนมีฤทธิ์เป็นแน่ อ่าอุปมาอุปไมยเหมือนคนมีสมาธิแล้วมีฤทธิ์นะ อ่า พวกมารเนี่ยก็คิดกันว่า ไอ้เนื้อตัวเนื้อเนี่ยที่มาแอบกินผักเนี่ยคงจะมีกลโกงอะไรอยู่เป็นแน่เลยพวกเนี้ยมีฤทธิ์แน่นอน ฝูงเนื้อฝูงเนื้อพวกที่สามนี้คงจะเป็นสัตว์พิเศษ อ่าชนิดอื่นๆเป็นแน่ มันจึงมากินผักที่เราปลูกได้ และเราก็ไม่เข้าใจการมาการไปของมัน ทั้งกระไรเราพึงล้อมซึ่งที่นั่นโดยรอบ ล้อมเลยมารล้อมนะ ด้วยเครื่องล้อมชนิด ทันทวาคุระใหญ่ๆ ทั้งหลายนะเหมือนล้อมจับดักสัตว์ในสมัยโบราณนะแล้วเขาล้อมอ่ะ ล้อมเป็นวงกว้างอ่ะ เราคงจะได้เห็นที่ซุ่มซ่อนของฝูงเนื้อ พวกที่สาม อันเป็นที่ซึ่งมันแอบเข้ามากิน ดังนี้ ชนเหล่านั้นได้ทำการล้อมพื้นที่ปลูกผักนั้นโดยรอบด้วยเครื่องล้อมชนิด ทันทวาคุระใหญ่ๆทั้งหลายแล้วภิกษุทั้งหลาย เจ้าของสวนผักและบริวารก็หา พบที่ซุ่มซ่อนของฝูงเนื้อพวกที่สาม เจอแล้วหาเจอ อันเป็นที่ซึ่งมันแอบเข้ามากินเจอที่แอบแล้ว พี่ทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้ฝูงเนื้อแม้พวกที่สามนั้นก็ไม่พ้นไปจากกำมือของเจ้าของสวนผักเรียบร้อย ลากไปอีกแล้วขนาดมีสติแล้วนะ ประมาทได้ไหมอีพวกมารเนี่ย ประมาทไม่ได้นะเพราะฉะนั้นใครคิดว่าตัวเองจะสามารถเหนือกว่ามารชนะเก่งกว่ามารนี่ นี่เนื้อประเภทที่สามนี่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วนะมีสติในการบริโภคกามแล้วนะ รอดไหมไม่รอดอ่าคิดว่ามีฤทธิ์แล้วจะสู้ได้เหรอ มารฉลาดกว่าเรานะอย่าคิดว่าเราฉลาดกว่ามารนะ เปรียบอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนสมณพราหมณ์ จำพวกที่สาม รู้ความวินาศของพวกที่หนึ่งกับสอง มาคิดกันว่าถ้ากระไรเราจะอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ใกล้ๆโลกามิตร เนี่ยอยู่แถวๆโลกนี่แหละไม่ได้ไปไหนอยู่ในสังคมนี่แหละ แต่ไม่เข้าไปจกหมกไปไม่ไม่ไปหมกมัวเมาร่วมกับเขา ไม่เข้าไปบริโภคโลกามิตรอันเป็นเสมือนผักของมารอย่างลืมตัวมีสติ ไม่ถึงซึ่งความประมาทไม่ถึงซึ่งความพอใจ สมณพราหมณ์เหล่านั้นก็ไม่ประพฤติกระทำตามความคิดนั้น ก็แต่ว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้น ได้เป็นผู้มีทิฏฐิ ขึ้นมาแล้วอย่างนี้ว่าโลกเที่ยง บ้างว่าโลกไม่เที่ยง สำคัญว่าโลกเนี่ยเที่ยง คือไม่มีความแปรปรวน บางคนก็บอกว่าโลกไม่เที่ยงคือมีความแปรปรวนตลอด หรือว่าโลกมีที่สุด เริ่มเข้าใจธรรมะแล้วอ่า บ้างว่าโลกไม่มีที่สุดบ้าง ว่าชีวะก็อันหนึ่งสรีระก็อันหนึ่ง ชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่น ดังนี้บ้าง ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก ดังนี้บ้าง ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีก ดังนี้บ้าง ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก ก็ไม่มีก็ไม่ ไม่มีอีกก็มี ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หาไม่ได้ ไม่มีอีกก็หาไม่ได้ ด้วยอาการอย่างนี้แลสมณพราหมณ์แม้พวกนี้ ก็ยังไม่พ้นไปจากอิทธานุภาพของมาร เรากล่าวสมณพราหมณ์จำพวกนี้ว่าเปรียบออกมาเหมือนเนื้อจำพวกที่สาม คิดว่าเข้าใจเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายดีแล้วคิดว่าเข้าใจแล้ว คิดว่าการอุติการการการเกิดของสัมมาสัมพุทธะการดับไปของสัมมาสัมพุทธะจะมีมาบ้างไม่มีมาบ้าง อันนี้จางเที่ยงบ้างไม่เที่ยงบ้าง นะเข้าใจเองแบบนี้ อันนี้เรียกว่ายังไม่พ้น ยังโดนไปกินอยู่แต่เริ่มฉลาดขึ้นแล้วใช่ไหมเริ่มฉลาดในเรื่องอะไรอริยสัจสี่เริ่มรู้แต่เข้าใจหมดหรือยัง ยัง แต่ยังไม่พ้นพวกนี้ก็เรียกว่ายังไม่พ้นเหมือนกันแต่เริ่มรู้แล้วนี่คือเนื้อประเภทที่